พี่นัทข้อดีของห้องกระจกคืออะไรอะ
โอเคปะเราไปดูข้อดีของกระจกกัน กระจกเนี่ยข้อดีของมันก็คือมันดูสวยงาม modern เนื่องด้วยมันเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมใหม่ พวกวัสดุกระจกเอยเหล็กเอยอะไรเงี้ยฮะมันก็จะช่วยทำให้บ้านหรือว่าอาคารที่มีวัสดุกระจกเนี่ยมันดูทันสมัย ข้อที่2เนี่ยด้วยตัวกระจกอะที่มันเป็นวัสดุโปร่งแสงเนี่ยมันเลยทำให้เราอะสามารถดึงแสงธรรมชาติจากข้างนอกเนี่ยเข้ามาภายในอาคารหรือภายใน space ที่เราต้องการได้ มันทำให้ space นั้นๆน่ะมันดูกว้างขึ้นดูสว่างขึ้น และมันดูใช้งานขึ้นจริงๆแล้วมันก็คือ quality of space มากขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนข้อที่3เนี่ยวัสดุกระจกเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับพื้นที่ตรงกันข้ามหรือว่าภายนอกเนี่ยได้ดี เพราะว่ามันใสไงเราเห็นข้างนอก เราเห็นกิจกรรมหรือว่า activity ที่เกิดขึ้นข้างนอกทุกอย่าง อันนี้ก็เป็นข้อดีของมัน ข้อที่4เนี่ยวัสดุกระจกอะถ้าอยู่ในภายนอกอาคารเนี่ยมันจะเป็นตัว reflect บริบทภายนอกให้เรา ถ้าบริบทภายนอกเนี่ยมีต้นไม้ มันก็จะสะท้อน reflect ต้นไม้ ให้เราเห็นการเคลื่อนไหวลู่ลมของต้นไม้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้บ้านอ่ะมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะฮะ
อืม อืม